มันไปยิงรางรถไฟไม่ทะลุหรอกนะ ท่านอย่าไปลองยิงนะเอารางรถไฟมาตั้งเนี่ยน้องๆที่ทำคลิปทำ YouTube อยู่เนี่ย เอารางรถไฟไปยิงอ่ะรางรถไฟมันมีส่วนเว้าเข้าไปเนี่ยเหมือนตัวยูอ่ะ เข้าไปไปยิงใกล้ๆแล้วก็กระสุนมันจะกระเด็นใส่เอาอันนี้อันตรายนะน้องๆนะอันตรายนะฮะ แต่ มันสามารถยิงเหล็ก น่าจะหนาประมาณสี่หุ่นมั้ง ก็หนาเหมือนกันนะเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นๆนะ หรือยิงจอบจอบที่เหนียวที่สุดคือจอบตาจระเข้ นะ แต่มันก็บางนะจอบอะ จอบก็บางแค่สองหุ่นมั้งสองหุ่น ส่วนขึ้นมาด้านบนก็สองหุ่น สามหุ่นผมก็ไม่แม่นเรื่องตัวเลขนะฮะแต่เหล็กแผ่นเฉยๆเนี่ยสี่สี่หุ่นเนี่ยยิงทะลุสามห้าเจ็ดนี่ยิงทะลุเลยนะครับ โอ้เท่น่าดูนะ มีปืนเนี่ย แต่ว่าเวลาพกก็อึดอัดหน่อย พกก็จะอึดอัดหน่อย มันไม่ใช่หนังลำกล้องมันยาวมันทิ่ม น้องชาย ทิ่มตรงน้องชายอย่างเงี้ยนะเออมานะครับ